ฮัลโหล เจอกัน part ที่สามของวันซื้อหุ้น เอ็ม จี ซี Asia ของเรานะคะ เมื่อวานหุ้นขึ้นลงขึ้นลงจนแบบว่าตามไม่ทันจริงๆ วันนี้ขึ้นมาอีกเป็น เก้าจุดสามห้า เรามาดูการวิเคราะห์กันนะคะว่าเป็นยังไงของวันนี้
ตอนนี้ปกติ เอ็ม จี ซี เข้าตลาดที่ แปดจุดเก้าศูนย์
อ่า
ปกติเราจะวิเคราะห์ทาง Google นะ ตอนนี้มันทำไม่ได้ไง เพราะยังไม่ขึ้น Google ปกติ Google จะดึงวันนี้ถึงวันนี้ วันนี้พีคสุด เก้าจุดสี่ศูนย์ ก็ถือว่ากำไร
กำไรจากวันแรก
เขาบอกวันนี้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่เราขายหมดหน้าตักไปแล้วนะคะ แล้วก็ช้อนซื้อใหม่เมื่อเช้าเราซื้อค่อนข้างจะแพง แล้วเราจะรอถึงสิบบาท เราจะลุ้นว่าจะถึงไหมสิบบาท
น่าจะ
ของวันนี้
ต้องพรุ่งนี้อ่ะ
แต่
วันนี้
นักวิเคราะห์เขาบอกว่ามันจะถึงสิบสองบาทเลยนะ
น่าจะ ต้องรอดูพรุ่งนี้
อาจจะ ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้มันจะเหวี่ยงขึ้นอีก
ใช่
เพราะมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น เงินเดือนออกใช่ไหม
ใช่แล้ว
คนเปิดพอร์ตเสร็จแล้ว ก็พวกที่เพิ่งได้รับข่าวอ่ะ ก็จะเข้ามาซื้อ
อ่า
ก็ถือว่าราคาราคาดีอยู่แต่ละคนยังได้กำไรหมดอยู่เลย ยังไม่มีใครขาดทุน
โอเค งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราไม่อยู่เนาะ เดี๋ยวมาเจอกันวันจันทร์อีกทีหนึ่ง ก็จะมาวิเคราะห์หุ้นกันในวันจันทร์ เราจะมาลุ้นว่า
จะจะเริ่มนิ่งแล้ว
จะถึง สิบบาทหรือเปล่า ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ